ไปบุกจับรองผอ.โรงเรียนแห่งหนึ่งที่จังหวัดขอนแก่นเพราะว่าเรียกรับเงินแป๊ะเจี๊ยะ
อีกแล้วเหรอครับเออ
เงินใต้โต๊ะฝากเด็กเข้ามาเรียนระหว่างภาคเรียนการศึกษานี่นะครับปรากฏตำรวจตามไปจับที่ห้องทำงาน โหนี่เราใส่สติกเกอร์ให้
ครับ
หน้าแบบอึ้งๆตาโตเลยตกใจไง
เออ เขินหรือเปล่าหน้าแก้มแดงเชียว
<laughs> ตำรวจมาพร้อมกับปปช.เพราะว่ามีผู้ปกครองมีผู้เสียหายเนี่ยเขาร้องเรียนเข้ามาว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยปล่อยไว้ไม่ได้แล้วอีกอย่างหนึ่งกระทรวงศึกษาธิการก็ย้ำอยู่เสมอบอกไม่มี
ครับ
ยุคนี้สมัยนี้ไม่มีแล้วจริงๆแต่จับได้อยู่ดีนะครับคุณผู้ชมครับเอาเหตุการณ์ครั้งนี้รองผอ.หรือรองผู้อำนวยการโรงเรียนคนนี้เนี่ยนะครับคุณผู้ชมเรียกรับเงินแป๊ะเจี๊ยะเพื่อเป็นค่าย้ายนักเรียนระหว่างปีการศึกษาเอาใครจะเอาลูกหลานมาฝาก
อืม ครับ
คิดหัวละ 20,000 บาททีนี้
อ๋อ
พอผู้ปกครองกับผู้เสียหายแจ้งเจ้าหน้าที่ไปก็เลยมีการซ้อนแผนให้ผู้ปกครองเนี่ยนำแบงค์พันมาให้กับรองผอ.แล้วก็ถ่ายเอกสารเอาไว้เป็นหลักฐานด้วยนะครับทีนี้พอมอบเงินอะไรกันไปเรียบร้อยเจ้าหน้าที่ก็เลยบุกจับแหมหลักฐานมันคาหนังคาเขาเลย
อืม
แล้วภายในห้องทำงานนะครับไปเจอแฟ้มเอกสารการรับเงินจากผู้ปกครองและข้อมูลในคอมพิวเตอร์จำนวนมากเด็กที่ต้องการย้ายที่เรียนระหว่างปีการศึกษา70 คน
โอ
โอ้โหมันเย้อะขนาดนี้เลยเหรอ70 คนถูกเรียกเงินแป๊ะเจี๊ยะแบ่งเป็นเด็กที่ผ่านเกณฑ์การทดสอบถูกหน่อย 15,000 บาท
ครับ
ส่วนเด็กที่ไม่ผ่านเกณฑ์แต่มีตังอยากจะจ่ายอันนี้จ่าย 20,000 บาทนะครับ
อืม
ในจำนวนนี้ มีประมาณ60 คนที่จ่ายแป๊ะเจี๊ยะไปแล้วจาก 70 คนเพราะฉะนั้นรองผอ.รับเงินใต้โต๊ะตรงนี้ไป
โอ้โฮ
1,200,000 บาทนะครับ
โอ้โฮ
อีก 10 คนยังไม่ทันได้จ่าย
อืม
เพราะว่าเห็นว่ามี connection กับรองผู้อำนวยการเข้าเรียนได้ฟรีใครไม่มี
ครับ
connection ก็ต้องจ่ายตังค์ว่าอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมอันนี้เนี่ย
ครับ
ลำบากแล้วเดี๋ยวจะโทษทางวินัยอะไรจะตามมาอีกนะครับแต่ว่าโทษในเรื่องของคดีอาญาก่อน
ใช่ อืม
เรียกรับสินบนแบบนี้ก็ไม่รอดเหมือนกันโดนคุมตัวส่งให้ตำรวจสภ.เมืองขอนแก่นดำเนินคดีไปครับ
ใช่นะครับ